สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้พบกับพวกเราช่อง YEPED Channel
Channel
วันนี้ก็ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
ตรุษจี น
วันนี้เตมพวกเราวันนี้ก็ใส่เป็นเสื้อสีแดงกันหมดเลย
เสื้อแดงเสื้อแดง
นะฮะตรุษจีน
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดใช้
จีนนี้ว่าช้าอ๋อไว้แพกมาได้อย่างไรแต่ผมก็เลยอ่ะวันนี้เราก็อยากจะมีอะไรมาแจกให้กับทุกคนในช่องรวมรวมถึงทีมงานของเราในวันนี้นะครับ
ตุ๊กแช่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 
อะไรของมึงเนี่ย
มีซาวกันประกอบไง
อ๋อ วันนี้เรามีซองมาให้น้องๆในช่องได้เลือกกัน ในนี้จะมีทั้งเงิน
มีทองไหม
มี ห้าร้อยบาทกับ
เอ้ย
หนึ่งร้อย บาท แล้วก็จะมีบทลงโทษ แล้วแต่ดวง เออว่าวันนี้จะแจก
แล้วแต่ดวง
ใครดวงดีก็ได้ตังค์ไป
เฮ้ยคงจริง พี่เพื่อนผมเป็นคงจริงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่คงดวงดีขาที่ก่อนรวย
ไม่ใช่ผมจะบอกว่าคนเนี้ยเป็นคงจริงแต่แต่
จ้าเป็นคนจริงแท้ๆเลย
โอ้จีนเหมือนกัน
แต่แต่เลย
ยังไง
แท้ๆเลย
พูดภาษาจริงได้
ได้
อย่างผักเนี่ยนะ
ชาย
ถั่วงอก
ตามมา
ถั่วเหลือง
รักตาซอย
ไม่ ต่อยบ้าบอบ้าบอทิ้งบ้าบอทิ้งบ้าบอใช้ตาผ่า
เกือบ เกือบตกเกือบตก เฮ้ยเมื่อกี้พูดจีนได้เนี่ย
โอ้ขอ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 จีนแต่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 จิ๋วเลย
มาจากมาจากที่ไหน
มาจากมาจากแต่จิ๋วเลยแบบมาจากจีน
รำคาญจริงคงนี้มาก
ออกแนวรำคาญเลย
กูข้ามไปก่อนนู้นเลย
เฮ้ยจะไปต่อได้เดี๋ยวได้อยู่
อะไรเป็นคนจีน
คนจีน
คนจีนนี่ตอนนั้นมามายังไง
โอ้มาอย่างเรือสามเบา
อ๋อมามามา
อะไรเรือนะ
เรือสามเบา
อ๋อมากับซาลาเปา มากับ
มาเรือสามเภา
มากับเรือสำเภาเลย
ใช่แล้ว
เรือพาลำใหญ่เลยว่างั้น
ลำเบลเลอร์เดอร์
เออแล้วมาตอนนั้นมาเป็นเป็นยังไงบ้าง
เออ โอ้ยมามีเสือผืนหมอไป
มีเสือด้วย
ใช่
มาเสือตัวหนึ่ง
ไม่เสือเสือ
อ๋อ มาเสือ
พูดไม่ชัด
อ๋อ เราเป็นคนจีนแท้ๆเลย
คนจีน
มาตอนนั้นมา มา มายังไง
เสือ เสือสามเภา
อ๋อ
ใช่
ตอนนั้นมาปุ๊บมาแล้วมันเป็นมามีอะไรมาบ้าง
มีเสือผืนกับหมอไป
เฮ้ย โอ้โหเป็นไง ตอนนี้เหลือเหลือ
ตอนนี้หมอนหายเลยแต่เสือ
ใช่เหรอ เออเอาว่าคนจีน
ครับคนจีนครับ
เรานี่เฮ้ย ได้ข่าวว่าเปิดร้าน
ห้าเปิดร้านทองอยู่เดียว
โอ้ละทองโอ้รวย
นี่เราอ่ะพักก่อนก็ได้ให้เขาพูดบ้างอ๋อ
ตื่นเต้นแต่คนรวย
อ่ะลือลือมาจากที่ไหน
อ๋อลือลือของอยู่หลังบ้าน
ลือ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 
อ๋อลือลือแปลว่าตัวเรา
หัวหัว หัว
อัวอัว
ไอ้ซากเล่งมุกไม่เป้ง
ลื่นลื่นจัด
ลือมาจากที่ไหนนี่
อ๋อมาจากเยาวราช
คนจีนเยาวราชมาจากเรือสำเภาด้วยกัน
อ้าวอยากได้การเลย
มาลำเดียวกัน
มาขายทองอยู่เยาวราช
มาขายทองที่เยาวราช
อย่าแกะ
ร้านนี่ถ้าจะไปถ้าจะ ถ้าจะไปซื้อทองที่ร้านลือนี่มันต้องไปยังไง ที่ป้ายหน้าร้านนี่เขียนไว้ว่าอะไร
เขียนว่าลีเกี่ยวหัว
เฮ้ยมันมันมันหยาบไหม
ไม่ถ้าเรื่อง ภาษาจีนเขาเรียกว่าอย่างนี้
อ๋อ
แล้วมันมันแปลว่าอะไรชื่อร้าน
หรือเกี่ยวหัวแปลว่าโชคชัยมีวัว
เฮ้ย
พักมั่งเราอ่ะ
แล้วแล้วถ้าจะไปร้านทองเยาวราชเนี่ยมันมันมีกันหลายร้านเนี่ยเราจะสังเกตร้านลือยังไง
นี่ข้างขวานะครับมีพญาโฮง
เฮ้ย
ข้างซ้ายนี่มีพญาวานอน
เฮ้ย
ป้ายหน้าร้านนี่ป้ายใหญ่ๆ
อ่ะ
มีเฮียอยู่หน้าร้าน
นี่เอามีเฮียไปข้างบนอ่ะ
อ้าวก็ไว้ลิ้นกวาดลูกค้าเข้าร้าน
คนจีน
ล้าง ล้างนี่ดีจริงๆเลย
ไม่ไปแล้วร้านแล้วเนี่ยร้านลำบาก
อ้าววันนี้เข้ากันที่กับของเราในวันนี้กันเลยแล้วกัน
ยังไง
วันนี้เรามีอั่งเปานะฮะเป็นซองมาให้กับทุกคน
นี่ใครบวชไหมเนี่ย
พอเลย
สัก
ให้ทุกคนได้เลือกกันนะครับ
ครับผม
มีทั้งหมดสิบซองนี่ผมจะเรียงไว้เลย
อ่า เอ้ยแต่มันเห็นนะ
สิบซอง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ได้ห้าร้อยอ่ะกูเลี้ยงพวกมึงเลยทีเนี้ย
ในนี้จะมีเงินสดอยู่ห้าร้อยบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทแล้วก็
แล้วก็มีสิบด้วย
จะมีบทลงโทษด้วย
ครับ
นะครับผมก็จะให้ทุกคนมาเลือกกัน
อืม
โดยบอกเป็นเบอร์ที่ตัวเองชอบแล้วกัน
โอเค
ผมจะหาให้
ได้ ได้เลขครับ
นะอ่ะเริ่มที่นั้นก่อนเลย
สิบเอ็ด
มีบอกหนึ่งถึงสี่มึงจะมาสี่เอ็ดยังไง
โอ้โหปวดหัวจริงเชียว
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เอ้ยหกเลยเหรอ
เหลือกแล้วเหลือกเลย เสร็จแล้วเหลือกเลย
อะไรอะไรนะ
หก
อ่าหก
นี่มันเจ็ดนะ
นับยังไงเนี่ยไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เลือกเลือกเอาหกไปมามีเขียน
อย่าเพิ่งให้
อ่
อยู่
เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น
า
เอ้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวครับว่าแจก อืมหรือนี่ฉลาดนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นนะ
อ่ะต่อไปอ่ะให้ปีเตอร์เลือกก่อนเลยจะเอาเบอร์อะไร
ไอ้
จีนจีนไหนมึงเนี่ย
อ่ะ
จีนเออจีนอะ
ยังอยู่กลางแล้วไง
จีนฝั่งใต้ เอาเบอร์เก้าฮะ
ฮะ
เอาเอาเจ๊ก
เจ๊กเจ๊กก่อนหนึ่งอ่านี่เจ๊ก
ทำไมไม่กินอ่ะ
อ่าของปีเตอร์
เจ๊กอ่ะอ่ะ
อ่าบูก่อนเลย
ผมเอา
รู้ว่าว่าตาลือแห้ง
คนตามเลย
ตาลือแล้ว
อ่าอัวเอาห้า
ว่าเอาเจ๊กหนอตาสี่
สี่ห้า
อ่า อ่านี่ของลือ
ภาษาจีนไม่แข็งแรงครับ
ต่อไป อ่ะว่าให้ลือก่อนเลย
เอาเลขซา
ฮะ
เจ๊กดอซาสามไป
สาม
อ๋อ
เจ๊กหนออ่าสาม
เอาเลขซา
อะไรว่าเป็นคนจีนจริง
โอ้คนจีนแท้จัดเลย
อ่านี่ของลือฟิวอ่าฟิวอ่าอาไปเองเอาเลขอะไร
โอเค
เลขแปด
โอ้ยเลขแปดนี่ภาษาจีนนับ
ไม่ได้ครับผม คนไทยครับ โอ
ๆเป็นคน้ไทยเหรอ
ไอสัตว์ดักเลยอ่านี่ของลือนะอาไป
คนตายก็แล้ว
อ่าของแล้วของลือเรื่องอะไร
ของลือลือจะเลือก
เอ้ยอย่ามองเยอะดีฮะเด็กอะไรอ่ะ
เอออะไรเบอร์เจ็ดแต่เบอร์เจ็ดมันไม่มีเออเอาเบอร์เจ็ดก็ได้
โอเค
ไม่เอาแล้วเบอร์เจ็ด
อ๋อ
เลือกแล้วเลือกเลยเลือกแล้วเลือกเลย
โกงอันนี้โกง
ไม่โกงว่าไม่โกงหรอกว่าเอานี่เอาว่าเบอร์สองเลยว่าชอบ
โอเค
จะให้ว่าจะให้ว่าเปิดให้หรือจะเปิดกันเอง
เอาว่า
ให้โอเวอร์เปิดให้เลย
จะแลกไหมดีกว่าจะแลกไหมมีใครแลกบ้าง
ไม่ให้
ไม่ได้เราเลือกสิ่งที่เราชอบแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้งั้นอัวเปิดให้เลยนะ
หรือเปิดเลย
number six
six seven
six ของใคร
ช้องช้าง
อ้าว
อ่า
โอ้โห
แทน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 
โอ้โห
เอ
ยี่สิบบาท
ไม่ได้น้อยอย่างหวะถือว่า
ยี่สิบ ได้ยี่สิบบาทอ่ะรับมอบ
หางได้
ไอ้
อ่า
ได้หาตัว
กินไม่หมดกินไม่หมดแล้วแบ่งกันบ้างนะ
หาตัวนะ
ต่อไป number one
อะไร
number one นี่ของใคร
โนโนโน
ของของวง
อ่า เจ้าของอัว
ของอัว
แย่
เฮ้ของลือสิ
ของลือไม่เอากี่เกียเกะ
ของอา
แม่งลือ
อ่าอาเหลือง
ลุงเข้าใจป่ะ
มาดูกันว่าลือจะได้อะไร
ตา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 
แดนแต่
เอาละ
โอ้
ลุกนั่งสามสิบครั้ง
โอ้
เอออ่ะอันนี้โอให้เก็บไว้
อ่าเป็น gift voucher
เบอร์สี่น่าจะได้ของกู
อ่ะอันนี้ number five ของใคร
ของอัว
อ่ะของอาบูม มาดูว่าอาบูมจะได้อะไร
ตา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 
ว้า โอ้ฝั่งฝั่งฝั่ง
รู้สึกไม่ดีแล้วสิ
ฝั่งซ้ายอัวนี่เงินออกไปแล้วสี่สิบบาท
โอเค
เดี๋ยวขอยี่สิบเท่านั้น
เหลือ อ่ะมาดู number three ของใคร
น้ำมาทีของอ้ว
อ่าเจ๊กหนอซาซี
ตัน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 
เอ๊ะเดี๋ยว
ตัน ตัน ตัน
มาดูว่าอาฟิลได้อะไร
เอาดี
รวยแล้วรวยแล้ว
เอาว่า ออกหมดแล้ว
โอ
หวยสะดวกแล้ว
้
ต่อไปของป้าป้า
นี่อ้ว
เอา
ของป้า
ตังออกหมดแล้วอัวโดนแน่เลย อ่ะต่อไปของอาไป
ดูดีไว้ทางดีไว้
อาไปได้อะไร
เล่าเรื่องที่
อ่านดิไอ้ด้านไม่อ่านล่ะ
เล่าเรื่องที่น่าอายที่สุดของตัวเองมาหนึ่งเรื่อง
เออเตรียมตัวไว้นะเตรียมตัวไว้
เอาเรื่องจริงไม่เอากังแสดงนะ
อื ม โอ้ย
ไม่น่าพูด
เดี๋ยวเลือกคิดไปเลยนะอา
เหมือน
อะไร
ไป
กันเลย
วะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย หิวแล้ว
ทีนี้ของอากง อีกแล้ว โอ้
โอ้ โอ้โอ้แกะผิดล่างเลยแกะด้านล่าง
อายา
โอ้
เอ้คนดวงดีขายขี้ก่อนรวย
อ่า โอ้ได้หนึ่งร้อยบาท
ทำไมตังออกหมดแล้ว
โอ้ดา
เหลือแต่บทลงโทษและทีนี้ที่หาย้แล้วกู
โอ อ่าไม่เป็นไรเนื่องในวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะเราก็อยากมอบความสุขให้กับทั้งคนดูนะแล้วก็พวกเรื่องหลาย
ครับ
นะครับ
อ่ะเอามาเริ่มที่ของง่ายๆก่อนละกัน
ครับผม
อาไป อาไปหนูเชิญมาเล่าเรื่องที่น่าอายที่สุดของตัวเองหนึ่งเรื่อง
โอเคเชิ เข้าเรื่องกันเลยได้โจทย์ว่าอะไร
ครับผมชื่อไปนะครับโดนบทลงโทษ เล่าเรื่องที่น่าอายที่สุดของตัวเองหนึ่งเรื่องนะครับ
อย่า หรืออย่าไปคิดว่าเป็นบทลงโทษ
มันเขียนอยู่นะครับ
หรือ หรือคิดว่ามันเป็นของขวัญจากพี่พี่
เออ
อ๋อ
ความว่าตัวจริง
ได้ระบายออกงานมีอะไรอยากจะเล่าหรือเปล่า อ่าเรื่องมันเป็นยังไง
เรื่องมีอยู่แว่ เรื่องมีอยู่ว่า ถูกแล้ว
เอ้ยคนเดียวเลย
มุกตื่นซะด้วยเฮียแบบ ล็อกเดียวจบแล้ว
ไม่น่าเลย
ยังไง
นะครับก็ย้อนไปเมื่อตอนมสาม ผมก็ขับรถตอนเช้าครับจะไปเรียน และ และสิ่งที่ไม่
เจอไฟแดงเบรก
ไม่
เป็นคนอีสานป่ะ
ไอ้เขียว
ไฟแดงเบรก สัตว์จะจบไหมเนี่ย
ไฟแดง
อ่า
ตลกไอ้ซ่า
เอาไฟเขียว นะครับผมก็ขับรถไปอยู่ดีๆครับ
เจอไฟแดงเบรก
เจออี ทีนี้ก็เจอรถรับส่งโรงเรียน
อ่าแล้วส่ง
เอ้ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
รับส่งนักเรียนครับ
โรงเรียนเคลื่อนที่
เออฝากกูเลย
รถรถรับส่งนักเรียน
อ่า
และทีนี้ ตอนนั้นก็ไม่ชอบใช่ไหมครับเพราะว่า
ไม่ชอบที่มีหนวด
ตาตาเหรอ
มันมันเขินเขินครับผมเพราะว่าคน ใช่ครับ เพราะว่าคนเนี่ยเต็มหลังรถเลยแล้ว
รถต่อแถว
ใช่ครับ
ก็ก็คือเองอาไปเองขับตาม
ใช่ครับอยู่ดีผมก็เขาก็แซงไปแล้วเขาก็ไม่ยอมไปไกลๆ
อ๋อคือแบบ
แช่เลย
แช่ข้างหน้าเรา
ใช่ครับทีนี้พวกพวกเพื่อนมันเห็นมันก็แบบเฮ้ยขับรถไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
วัยรุ่นวัยรุ่นขับรถไปโรงเรียนเพื่อนแซว
ใช่ครับทีนี้ก็ มันมันไม่ชอบครับแล้วตอนนั้นผมไม่ได้รูดซิป
ไม่ได้รูดซิปไม่ได้
ขับมอเตอร์ไซค์ดีกีตาร์ไป
ไม่ไม่ได้รูดซิปครับผมไปถึงโรงเรียนเพื่อนมันก็ถ่ายลงกลุ่มกลุ่มเฟซครับ ก็เลยดังเลยทุกห้อง
เฮ้ย
ก็คือเป็นคนดังว่างั้น
ใช่ครับ
เออก็เลยได้ถ่ายว่าไปมังกรโอโล
แน่นอน
ช่วงล่างเจ็ดร้อยที
อะไรสามสิบ
โอเคสามสิบเลยไปบ้า
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ผมไม่ได้ใส่เสื้อสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
เอาเต้น
ของไม่เนี่ย
บาราบ้าบ้าให้หน่อยบาราบ้าบ้า
Param pam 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 param param pam Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam pam pam.
ครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด
ไลค์ กดแชร์กด subscribe
subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ด้วยนะครับผม เราจะ
ไหนอวยอวยพรตรุษจีนให้กับทุกคนหน่อยดิ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดใช้จีนหรือไม่ใช่ชาวจีนก็ตามนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับกินอะไรขอให้สมปรารถนานะครับ ก็ถ้ารวยแล้วอย่าลืมอย่าลืมช่องเรานะครับ แล้วพบใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปแล้วอื่นหมดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว
เทียนมีมีเทียนมีแต่ไฟไม่มี
เกียร์มีลาก่อน ไอ้บ้านถามว่าลาก่อนครับ
แล้วก็หลังเยอะจิ้งโก
พูดเดี๋ยวคืนนี้เขาก็แจ้ง